ห้า เรื่องต้องรู้ก่อนงาน WWDC สองพันยี่สิบ มีอะไรเด็ดบ้างไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ใกล้ถึงเวลาที่งาน WWDC สองพันยี่สิบ จะเปิดตัวขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ในรูปแบบใหม่ออนไลน์ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยพี่เติ้ลเลยทำการรวมข่าวของแบบเฮ้ย iPad จะเปิดตัวไหม iOS จะเปิดตัวแบบไหนยังไงมีทีเด็ดอะไรบ้าง และอุปกรณ์ใหม่ๆว่าจะเป็น AirPods เนี่ยรวมทั้งหมดไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับผมไม่รอช้านะครับ ไปดูพร้อมกันเลย มาถึงเรื่องแรกที่ลุ้นมากๆเลยครับว่าจะเปิดตัวในงาน WWDC สองพันยี่สิบ ก็คือ iPad หน้าจอ สิบจุดแปด นิ้ว และแน่นอนว่าตอนนี้หลายนักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์กันมากๆว่าน่าจะเป็นตัว iPad Air รุ่นที่ สี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้พี่เติ้ลมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เนื่องจากว่ามันเปลี่ยนดีไซน์แบบใหม่หมดจดเลยครับ ก็คือดีไซน์มันจะคล้ายๆกับตัว iPad Pro แล้วที่เจ๋งก็คือว่า iPad Pro เนี่ยก่อนหน้านี้มีแต่ขอบจอที่สีดำๆถูกไหมครับ ตอนนี้จากภาพ render ที่หลุดออกมา เราจะมีโอกาสได้ใช้ขอบจอสีขาวด้วย และแน่นอนว่าเฮ้ยหลายๆคนอาจจะสงสัย Apple Pencil ที่ใช้กันมันเนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่ง หรือรุ่นที่ สองถูกไหมครับ น่าจะเป็นรุ่นที่ สอง ครับจากข่าวลือล่าสุด และยังมีความพิเศษอีกนิดนึงก็คือว่าตัวพอร์ตชาร์จเนี่ยปกติแล้วเนี่ย iPad Air ทั่วๆไปจะเป็น Lightning ถูกไหมครับณตอนนี้เนี่ยหลุดออกมาครับว่าน่าจะเป็น ยู เอส บี C โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็การเสียบฮาร์ดดิสก์เสียบแฟลชไดรฟ์อุปกรณ์เสริมนี่โอ้โหเป็นอะไรที่เป็นสวรรค์ของคนใช้ Apple เลยนะครับงานนี้ และเปิดตัวมาณตรงนี้เนี่ยคือราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท ดีไซน์ประมาณ iPad Pro แล้วแถมนะครับยังสแกนนิ้วบนหน้าจออีกคือถ้าเกิดวางไว้ปุ๊บเนี่ยสแกนนิ้วบนจอปุ๊บเนี่ยจะรู้ทันทีเลยว่าโอ้โหอันนี้คือเทคโนโลยีใหม่ ไม่เคยมีมาใน Apple Product ทุกชนิดเลย อันนี้รอลุ้นจริงๆว่าจะเปิดตัวในงานจริงหรือเปล่า มาถึงเรื่องที่สองนะครับข่าวนี้จะส่งผลกระทบกับผู้ใช้ iOS ทุกคนเลยครับเพราะพี่เติ้ลจะพูดถึงเรื่อง iOS สิบสี่ ที่จะเปิดตัวมา แน่นอนข่าวหลุดข่าวหรือค่อนข้างน้อยนะครับแต่จับได้สองเรื่องเด็ดๆเลยจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับเรื่องแรกก็คือความสามารถที่แบบผู้ใช้รอคอยแบบยาวนานมากๆเลยไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับลุ้นกันว่า iOS สิบสี่ สามารถที่จะอัดเสียงตอนเราคุยโทรศัพท์ได้เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องนี้ทำไม่ได้เลยครับคือแบบจะทำได้ก็ลำบากมากๆสองวิธีวิธีแรกก็คือโอ้โหต้องไปโหลดแบบแอปพลิเคชันอะไรไม่รู้อ่ะซึ่งแบบต้องเสียค่าแบบรายเดือนไม่ใช่ดิค่ารายนาทีเลยแบบโหแบบถ้าจะอัดหนึ่งนาทีเสียกี่เหรียญกี่เหรียญแพงมากไม่กล้าใช้ครับวิธีที่สองก็คือซื้ออุปกรณ์เสริมมาปุ๊บเนี่ยแล้วมาเสียบซึ่งแบบแพงอีกโอ้โหอุปกรณ์เสริมตัวนึง สามสี่ พันบาทโอ้โหตายพอดีถ้าเกิดความสามารถตรงนี้มาจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาใช้งานเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าละเมิดความเป็นส่วนตัวไหมไม่ต้องกังวลครับเพราะ Apple เนี่ยเขาวางแผนเรื่องนี้มาแล้วถ้าเราทำการกดอัดเสียงปุ๊บจะมีการแจ้งเตือนคู่สนทนาว่าเฮ้ยจะมีการอัดเสียงนะถ้าคู่สนทนาไม่ยอมปุ๊บเนี่ยก็อาจจะกดยกเลิกฟังก์ชันนี้ไปเลยก็เป็นได้ครับถ้าเกิดมาจริงแล้วก็ช่องเราจะทดสอบให้เป็นช่องแรกๆเลยครับคอยดูแล้ว iOS สิบสี่ ยังมีความสามารถที่สองนะครับที่แบบน่าสนใจมากๆเลยก็คือความสามารถในการแปลภาษาหน้าเว็บไซต์เนี่ยโอ้โหก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราสนใจของบางอย่างเป็นภาษาเยอรมันอย่างเงี้ยภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโอ้โหปวดหัวมากต้องแบบทำการ copy ข้อมูลปุ๊บเอาไปแปะวางบนแอปแปลภาษาใช่ไหมครับพอจะกดแปลเสร็จปุ๊บกลับมาใช้งานต่อโอ้โห เหนื่อยเลยนะครับงานนี้ความยุ่งยากตัวนี้น่าจะแบบหมดไปโดยแบบสิ้นซากเลยเพราะว่า iOS สิบสี่ เนี่ยจะสามารถแปลภาษาได้บนหน้า Safari เลยจะใช้งานได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมากทั้ง iPhone และ iPad ความสะดวกอันเนี้ยจะได้มาแบบโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยครับแม้แต่นิดเดียวมารอลุ้นกันครับว่าความสามารถตรงนี้เนี่ยจะมาจริงหรือเปล่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับกับ iOS สิบสี่ มาถึงเรื่องที่สามครับเรียกว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่แบบคนจับตาให้ความสนใจกันมากที่สุดเลยก็ว่านะครับจะเป็นอะไรไม่ได้ครับนอกจาก iPhone สิบสอง นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้พี่เติ้ลมีข่าวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเราจะทวนก่อนหน้าก่อนนะเผื่อเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับทราบข้อมูลนะครับคือว่า iPhone สิบสอง เนี่ยจะเปิดตัวมาทั้งหมดสองรุ่นนะครับคือ iPhone สิบสอง ธรรมดาออกมาสองขนาดหน้าจอคือ ห้าจุดสี่ นิ้ว และก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้น่าจะเรียกว่า iPhone สิบสอง Plus ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี เลยครับและแน่นอนว่ามากันสองกล้องคือกล้องปกติและกล้องเลนส์ Ultra Wide กว้างแบบสุดๆไปเลยที่เด็ดของตัวนี้คือว่ามาพร้อมกับระบบ ห้าจี เลย ห้าจี และแบบรองรับแบบทุกย่านความถี่ยกเว้นความถี่ที่เร็วสุดๆ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์แค่อันเดียวเท่านั้นแต่หลายคนเฮ้ย Apple กักหรือเปล่าหรือยังไง Apple งานนี้อาจจะมองว่ากักสุดๆก็ไม่ได้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคนที่แบบสามารถจะผลิตชิปแบบตัว ห้าจี โมเด็มเนี่ยที่ Apple สามารถซื้อได้คือมี Qualcomm แค่เจ้าเดียวเท่านั้นก่อนหน้านี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยครับ Apple เพิ่งเสียค่าปรับไปและ Qualcomm เนี่ยถ้าเกิดต้องการให้แบบใช้ความถี่อันหนึ่งได้เสียเงินเพิ่มเพิ่มความถี่อันที่สองต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกโอ้โหแบบราคาแบบ ห้าจี ในตอนนี้มันค่อนข้างแพงนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับราคา iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Plus เนี่ยจะออกมาน่ารักตามข่าวลือก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนตอนนี้มาถึงตัว iPhone สิบสอง Pro โอ้โหระดับ Pro นี่คือต้องให้แบบอะไรที่จัดเต็มมาแน่นอนครับมาสองขนาดหน้าจอนะครับก็คืออันแรกก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วและตัวสุดท้ายตัวท็อปก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max มาจัดมาแบบเต็มๆเลยคือ หกจุดเจ็ด นิ้วแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี แน่นอนอยู่แล้วแต่เป็น โอ แอล อี ดี แบบตัวท็อปด้วยเนื่องจากว่าจะรองรับแบบ ProMotion กระพริบแบบถี่ปุ๊บหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์จะแบบลื่นไหลทุกแบบการใช้งานแบบบนหน้าจอเลยจริงๆจัดมากันสามกล้องเต็มๆเลยครับและมาพร้อมกับตัว LiDAR Scanner แบบเดียวกับที่ใช้บน iPad Pro โอ้โหงานนี้จัดหนักแน่นอนและชิป ห้าจี ตัวนี้เนี่ยคือแบบไม่มีข้อจำกัดแล้วครับใช้ได้แบบทุกย่านความถี่ความถี่น้อยความถี่กลางกลางบนความถี่สูงสุดๆนี่คือแบบไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเลยและตัวราคาที่จะเปิดมาเนี่ยก็น่าจะไม่แพงกว่า สิบเอ็ด และ สิบเอ็ด Pro ด้วยลุ้นมากๆเลยครับพร้อมกับสีใหม่นะครับคือตัว Navy Blue และข่าวใหม่นะครับที่จะเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนั่นคือ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro จะเริ่มสายการผลิตเดือนหน้านี้แล้ว และเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกเฮ้ยจะเลื่อนงานเปิดตัว มันจะไม่เลื่อนงานเปิดตัว จะเปิดตัวตามปกติเลย แต่ iPhone สิบสอง จะวางขายก่อนครับ และ iPhone สิบสอง Pro จะวางขายช้ากว่านิดหน่อย เนื่องจากว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวชิปโมเด็มเนี่ยน่าจะผลิตได้ช้านิดนึงครับ มาถึงเรื่องที่สี่นะครับ จากข่าวก่อนหน้านี้ครับมีออกมาแบบโอ้โหเป็นข่าวค่อนข้างแบบไม่ค่อยดีอ่ะเขาบอกว่า iPhone สิบสอง ทุกรุ่นปีนี้จะไม่แถมหูฟังมาในกล่อง แต่มีข่าวมาใหม่ครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะมีการแถมหูฟัง AirPods นะครับซึ่งหน้าตาแบบใหม่แบบหมดจดเลยครับดูดีไซน์ครับมันจะสวยล้ำและแบบอวกาศแบบมากๆเลย แล้วบอกว่าจะแถมมาในกล่องเลยเนี่ยเฮ้ยมันขัดแย้งกับข่าวเดิมหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ได้ขัดแย้งกัน เพราะไอตัวดีไซน์ใหม่ๆที่สวยๆ ล้ำๆเนี่ยจะแถมมาในกล่อง มันไม่ใช่ปีนี้ครับเพื่อนๆ มันจะแถมตอนปี สองพันยี่สิบสอง อีก สอง ปี เดี๋ยวมารอลุ้นกันยาวๆเลยนะครับว่าตรงนี้ข่าวนี้จะจริงมากน้อยแค่ไหนยังไง มาถึงเรื่องที่ ห้า นะครับ โอ้โห หลายๆคนลุ้นมากเลยครับ iMac เนี่ยไม่ได้เปิดตัวมานานแล้วนี่นะ ตอนนี้ถึงรอบเปิดตัวแล้วจะมาในงาน ดับ ดับ ดี ซี สองพันยี่สิบ หรือเปล่า ถ้ามาจริงตัวนี้น่าจับตามาก เนื่องจากเปลี่ยนดีไซน์แบบใหม่หมดเลยครับโอ้โหหน้าตาเดิมมานับ สิบ ปีถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยดีไซน์ใหม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iPad Pro โอ้โห ถ้าได้ตามนี้จริงแล้วมันสวยแบบมาก ๆ เลยอ่ะ และในการหน้าจอเนี่ยจะขยายขึ้นด้วยนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด นิ้วของเดิมเนี่ยนะครับ ตอนนี้จะขยายปื๊ดใหญ่ขึ้นเหมือน ยี่สิบสาม นิ้ว มาพร้อมกับสแกนหน้าครับ Face ไอ ดี ถ้ามาจริงงานนี้แหละมีเฮแน่ พี่เติ้ลว่าหลาย ๆ คนนะตอนนี้หยอดกระปุกเก็บตังค์รอได้เลยครับ มาลุ้นกันครับว่าข่าวลือที่บอกทั้งหมดวันนี้ทั้งหมด ห้า ข่าวเนี่ยจะเป็นจริงกี่ข่าวมาลุ้นกันครับผม เป็นไงบ้างครับกับข่าวลือที่พี่เติ้ลเอามาให้ชมกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เติ้ลด้วยนะครับในช่อง Tle Studio และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องของเรา วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย